โอ้เลือกไม่ได้เลยเลือกยาก
เยอะมาก ฉันชอบแหวนแต่งงานที่สุด เพราะว่าสมชื่อ
part แบบลูกทุ่งก็มันมาก มันรู้สึกแบบเขากำลังไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่พี่ตู่ขึ้นมาร้องเพลงด้วย
เหมือนอยู่กันแต่งจริงๆอ่ะ ฟินอ่ะ ตบขาไอไม่หยุดเลยอ่ะ แบบฟินฟินฟิน
มันมีกิมมิคเหมือนอยู่ในงานแต่งจริง
เพลงที่มีแหวนยักษ์ลงมา เป็นซีนที่แบบนั่งร้องด้วยกันแล้วน่ารักมาก
น่ารักเนาะ
มิสเตอร์ Everything มันรู้สึกว่าเขาผ่านอะไรกันมาเยอะมาก แล้วเขาเป็นทุก ๆ อย่างของกันและกันมาโดยตลอด
มันช่วงพูดคุยอยู่แล้ว มันพิเศษจริงๆ ไม่ว่าสองคนนี้จะพูดคุยกันคอนเสิร์ตไหนอะเวลามันเปิดก๊อกปุ๊บมันเหมือนแบบมันมาเลยอะแล้วเราก็มาตามอะไรอย่างเงี้ยสุดยอดบิวกินลูกสาวเก่งนะจ๊ะ
ชอบโชว์แหวนอะที่นั่งแหวนตอนสุดท้ายโอ้ว่ามันดูอลังการดีอะถ้าถามว่าแหวนเพชรอันไหนใหญ่ที่สุดในประเทศ อันนี้น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศนะ
ฉันชอบ moment บิวกินลูดเสา
แต่มันเซอร์ไพรส์นะ
อันนั้นเซอร์ไพรส์ไม่คิดว่าจะทำสิ่งนี้
Thousand Year มันเหมือนแบบเป็นจุดเริ่มก๊อกอะเหมือนพอก๊อกเปิดอะก็ไม่เคยปิดอีกเลย
วันนี้เป็นวันที่รู้สึกว่าคอนเสิร์ตสนุกมากๆ
ใช่
ที่ร้องลูกทุ่งสนุก คือไม่เคยเห็น part นี้ของการเล่นดนตรีของ พี พี Billkin มันโดนเส้นมันได้โยก
เพลงไม่ปล่อยมือมันเป็นเพลงหนึ่งที่เราได้ยินมาบ่อยมาก มันมีความหมาย มันดูผ่านเรื่องราวผ่านการเติบโต แล้วมันก็มาถึงณเวลาที่มันสมควรมากๆ นั่งฟังแล้วก็ร้องไห้น้ำตาไหลมาก แล้วก็ดีใจมากๆกับน้องๆครับ